Uh-huh. Listen, boy. My first love story. My angel and my girls, my sunshine.
안녕하세요 โอ้โห เปิดตัวมาเป็นภาษาเกาหลีแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า เอ๊ะทำไมสาวเกาหลีหน้าตาแปลกไป เอาล่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะมีของสะสมอะไรเป็นของตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ จะเอามาอวดให้ได้ชมกัน นี่เลย ทั้งหมดที่วางอยู่ข้างหน้าจะตรงนี้นะคะ เป็นของสะสมของ Girl Generation นั่นเอง สาวๆจาก Girl Gen นะคะ ก็หลายๆคนรู้จักกันดี น่ารักทุกๆคนเลย แล้วก็ที่ปลื้มเป็นพิเศษอาจจะเป็นยุนอาแทยอนอย่างนี้ น่ารักมากนะ วันนี้เราก็มีมาให้ได้ดูกันหลายๆอย่าง อย่างหมวกใบนี้ที่เจ๊ยบใส่อยู่ ถ้าเกิดใครเป็นสาวกของ Girl Gen ก็น่าจะรู้จักกันดีนะ แล้วก็มีนี่เฮ้ ว้าว photobook เล่มนี้หลายๆคนยังไม่มีชิมิล่าหลายๆคนอยากจะได้ค่ะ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 ไม่ให้อันนี้ของเจี๊ยบ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นการ์ด อ่า Twinkle ของสาวๆ ก็จะเป็น ซี ดี แล้วก็มีการ์ดอย่างนี้ สำหรับอันนี้นะคะก็สลามฮามิดาแปลว่าฉันรักเธอคนเดียวนะสาวๆ โอ้ยเห็นแล้วก็ใจเต้นนะ อยากให้สาวๆมาที่ประเทศไทยอีกนะคะ มาดูกันต่อเลยดีกว่า อันนี้นะคะก็เป็นหนังสือพิมพ์ที่สาวๆเนี่ยเขาไปลงมานี่ อันนี้ซื้อจากเกาหลีเลยนะคะ เห็นไหมของแท้และแน่นอน แล้วก็มาต่อไปก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นอัลบั้ม Girl Generation ที่สาวๆออกเป็นอัลบั้มแรก อันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะแบบ อาจจะเคยได้ยินเคยฟังแต่อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นี้ แต่ว่า ต่อมาที่รู้จักสาวๆกันดีเลยคือจะจี้จี้จี้ baby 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 คืออันนี้นะคะ ทุกๆคนก็จะรู้จักแล้วตอนนั้นก็จะฮิตมากกับกางเกงยีนเข้ารูปสีสีกับเสื้อยืดสีขาวอะไรอย่างนี้นะ และทั้งหมดนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันเป็นความชื่นชอบส่วนตัว แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นความสุขทางใจที่บางทีเนี่ยหลังจากเราทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราได้เปิดดูเราได้นั่งฟังเพลงอะไรดีๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ก็หวังว่าทุกๆคนนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวกของ Girls' Gen อยู่แล้วจะรัก Girls' Gen มากๆขึ้นไปอีกนะคะ แต่สำหรับใครที่เฮ้ย ยังไม่รู้จักอ่าลองมาทำความรู้จักกันดู แล้วก็คุณจะรู้ว่าสาวๆเนี่ยเขาน่ารักมากๆเลยจริงๆ ก็เป็นว่าฝากผลงานของสาวๆเขาด้วยแล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดว่าสาวๆมาที่ที่ไทยหวังว่าเราจะได้เจอกันกับสาวของ Girls' Gen ทุกๆคนนะคะ วันนี้ ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย 안녕 สวัสดีค่ะ
숨을 곳도 찾지 못한 나는 피하려고 애써봐도 거부조차 할 수 없는 내게 갇혀버린 사랑이었다면 정말 사랑했던 거라면 내게 이러지는 마라. Always Paris the Lucifer.
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆ Knock Out นะครับผมนัททิวครับผม안녕하세요 저는นัททิว입니다 네ก็ เป็นคนที่จริงๆแล้วก็แค่แค่รู้จักนะครับใช้คำว่าแค่รู้จัก
แค่รู้จัก
ว่าเออนักร้องเกาหลีเนี่ยมีใครบ้างไม่ถ้าถามว่าชอบไหมก็ก็ชอบนิดนึงนะครับ
ชอบนิดนึง
ก็พอจะมีของสะสมอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับผมก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมมีตัวอย่างของของสะสมนะครับจากไอดอลเกาหลีมาให้แฟนๆน้องเอาดูกันนิดหน่อยละกันครับ ก็จริงๆแล้วที่บ้านก็มีพื้นที่ผนังบ้านทั้งหมดเอาไว้เพื่อติดโปสเตอร์เกาหลีนะครับก็แต่ว่าวันนี้เราก็แกะมา แกะมาจากบ้านนะครับเพื่อมาโชว์นิดนึงก็เอาเป็นว่าเอาสองวงที่ชอบมากๆก่อนละกันเนาะ นี่ ก็เป็นโปสเตอร์ของ Super Junior นะครับก็ แต่ว่าต่อไปดีกว่า Super Junior นี่ให้ให้ให้ดูให้ดูนิดนึงนะครับแต่ว่าวงต่อไปนี่สำคัญกับชีวิตผมมาก ก็คือว่าเป็นวงนี้นั่นเอง อัลบั้มนี้นะครับผมอัลบั้ม The Boys เนี่ยของ Girl Gen เนี่ยคือมีแฟนคลับซื้อให้แล้วสองชุดแล้วเราก็ซื้อด้วยอีกชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นพอมีซ้ำเนี่ยมันก็จะมีอันหนึ่งที่ห่อไว้ไม่ยอมแกะนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ไว้ฟังในรถนะฮะก็อันนี้ก็เหมือนกันครับในกรณีมีซ้ำก็จะมีที่ใหม่เอี่ยมอ่องแบบนี้นะครับนี่เป็นของ SHINee นะฮะนี่ Twinkle นะครับ มี Mister Taxi แล้วก็มี Super Junior ด้วยอ่าอ่ะอันนี้เป็นบัตรคอนเสิร์ต Girls' Generation นะครับ ตอนมาเมืองไทยผมก็เก็บรักษาไว้ในโซนที่ปลอดภัยที่สุดในบ้านเช่นกันนะครับเล่มนี้เป็นอ่าเหมือนไดอารี่นะครับผมซึ่งเป็นของสะสมของวงนี้
นี่
ของ SHINee นะครับ ก็ข้างในผมก็ อ่ามีภาษาเกาหลีเขียนเองเขียนเองนะฮะ อันนี้เป็นของอ่า เชอร์ล็อกนะฮะ ข้างในก็เป็นแบบ photobook ที่ชอบ SHINee เพราะว่าผมชอบเอาจริงๆนะผมชอบท่าเต้นมากผมรู้สึกว่าเป็นวงที่แบบ choreograph ท่าเต้นแบบเท่มากแล้วก็ ไม่รู้ดิผมว่าผมว่า ผมว่ามันเจ๋งอ่ะ
มันเจ๋งอ่ะ
นี่คือ photobook ของ Girl Generation นะฮะ เพื่อแสดงว่าเราชอบจริงเนี่ยเราก็ต้องร้องเพลงเขาได้นะครับก็มีเพลงหนึ่งที่ผมร้องได้คือเพลง Missing You Like Crazy ครับผมก็ sample ร้องให้ฟังนิดนึงแล้วกันครับ <coughs> 미치게 보고 싶은 사람 미치게 듣고 싶은 너의 한마디 사랑해 사랑해요 그대는 어딨나요 สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตาม ชีวิตของผมนะครับว่าผมทำงานอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เนี่ยก็ไป follow Twitter นัดได้นะครับที่ nat underscore thew ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับ감사합니다.